ก่อนหน้านั้นรู้ว่ามีคนตายมีนักศึกษาตายนักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์แต่พอเราเห็นภาพในวีดีโอที่มันเป็นฆ่าฟันกันการฆ่าลากคนไปเผายางรถยนต์แขวนคอไว้กับต้นมะขามแล้วก็ฟาดเงี้ยแบบว่ามันเกิดคำถามบิ๊กคำถามว่าความโหดร้ายแบบนี้มันเกิดขึ้นกลางเมืองไทยได้ยังไงวะ ภูมิลำเนาเนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดตรังภาคใต้ช่วงที่เราเกิดเนี่ยคือเราไปมองย้อนหลังแล้วก็คือเราเกิดในช่วงยุคของสงครามเย็นก็คือสงครามเวียดนามตอนนั้นภาคใต้เนี่ยตรังพัทลุงเนี่ยจะเป็นเขตสีแดงคือ มีการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์อยู่ วันดีคืนดีก็ที่บอร์ดที่โรงเรียนก็จะมีประกาศของพรรคคอมมิวนิสต์คือตอนนั้นก็เรียกว่าธปต.ก็คือกองทัพปลดแอกแห่งประเทศไทยก็มาแปะอยู่ก็คือพูดถึงความเลวร้ายของศักดินาอะไรแบบนี้เราก็ยืนอ่านสักพักหนึ่งก็ครูก็มาดึงออกไปถ้าเกิดทหารมาปจว.ก็คือปฏิบัติการจิตวิทยาในโรงเรียนมีมาร้องเพลงออกคอนเสิร์ตหรือว่าเอาหนังมาฉายเนี่ยก็จะพูดถึงความเลวร้ายของคอมมิวนิสต์มีโปสเตอร์มาแจกให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันมาติดแจกชาวบ้านมาแปะอยู่อะไรพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นโปสเตอร์ที่แบบจับพระจับคนมาทำนาอะไรพวกนี้เป็นภาพความเลวร้ายของคอมมิวนิสต์ นายกในความทรงจำสมัยเด็กก็คือถนอมเหตุการณ์ทางการเมืองครั้งแรกที่เป็นข่าวไปถึงต่างจังหวัดนะฮะตอนนั้นก็คือเหตุการณ์ 14 ตุลานักศึกษาประชาชนในกรุงเทพเดินขบวนขับไล่ถนอมณรงค์ประภาสสามทรราชตอนนั้นนะฮะผมน่าจะเรียนอยู่ชั้นป.3 จำได้ว่า หลังเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็จะมีครูหนุ่มคนหนึ่งนะฮะผมจำชื่อแกไม่ได้แล้วเป็นครูประจำชั้นชอบเอาเพลง คนกับควายมาเปิดให้นักเรียนฟังแล้วก็ พ่อเราเป็นครูนะฮะมีเพื่อนของพ่อซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นหนุ่มเนี่ยก็คือบางคนก็หายตัวไปบางคนก็ ถูกฆ่า ตัดคอไว้ริมถนนอะไรพวกนี้ พอเราจบม.3 ใช่ไหมมันน่าจะประมาณปี 2021 22 อะไรไม่แน่ใจประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพเราก็ไปตระเวนซื้อหนังสือตามสนามหลวงคือสนามหลวงยังเป็นตลาดอยู่อะแล้วก็มันจะมีแผงหนังสือสนามหลวงเนี่ยเราก็ซื้อเล่มนู้นเล่มนี้มาอ่านเนี่ยหนังสือบางเล่มมันก็ปลุกความสนใจทางด้านการเมืองมันมีเหตุการณ์เนี่ยที่ตอนเด็กๆที่เราเข้าใจว่านักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็สะสมอาวุธอยู่ในธรรมศาสตร์มีอุโมงค์อะไรพวกนี้เราก็ค่อยๆรู้ข้อมูลบางอย่างไม่เหมือนที่เรารับรู้ทางด้านหนังสือพิมพ์ตอนเด็กๆอะตอนนั้นเพิ่งมี ม้วนวิดีโอเป็นเครื่องเล่น VHS ออกมาใหม่ๆเราก็ไปเจอเป็นบันทึกเหตุการณ์ 6 ตุลาไปเปิดดูที่ชมรมห้องสมุดในโรงเรียนน่ะแล้วก็ช็อกกับความโหดร้ายคนถูกทำร้ายนักศึกษาวิ่งออกมาทำร้ายคือไอ้ความเข้าใจที่บอกว่านักศึกษาต่อสู้เจ้าหน้าที่อะไรพวกนี้ในตอนช่วงเด็กเนี่ยมันก็ถูกเบรกด้วยไอ้ภาพ footage ตรงนั้นน่ะมันเป็นการฆ่ากันกลางเมืองเสียงปืนเสียงอะไรพวกนี้พร้อมกับเพลงปลุกใจเนี่ยดูจบก็มึนมากไอ้นั่นน่าจะเป็นครั้งแรกที่เรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่เชื่อหรือว่าสิ่งที่เขาบอกเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้เหมือนความเข้าใจเดิมๆเนี่ยมันหายไปหมดเลยแล้วก็ตั้งคำถามอย่างรุนแรงว่าประเทศที่ตัวเราอยู่เนี่ยมีความโหดร้ายแบบนี้เกิดขึ้นจริงเหรอแต่ว่าคำถามใหญ่ของเราก็คือว่า ใครเป็นคนสร้างให้เกิดเหตุการณ์การฆ่าฟันตรง 6 ตุลาขึ้นมา